อันนี้เขากำลังยืมรถของญาติพี่น้องกันที่มาเที่ยวที่บ้านนะครับ ไปละแต่ถ้าเกิดลุงคำไปนาบ่อยๆก็ลองดูให้หน่อยเด้อ
ไม่ได้สังเกตดูด้วยอ่ะเดี๋ยวจะไปลองไปดู
โอเคโอเคถ้าเกิดไปนาก็แวะดูเด้อโอ้โห พ่อผมมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ให้แกไปตามหากุญแจ ดูซิได้เปล่าพ่อ
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับตอนนี้ก็กำลังมีแผนใหม่อีกแล้วหลังจากกุญแจหาไม่เจอ ก็มีแผนเดี๋ยวไปถามก่อนพ่อจะทำไงดีกะว่าจะให้พ่อเนี่ยนะขี่รถ เดี๋ยวแกไปยัง กะว่าจะให้แกเนี่ย ขับรถแล้วไปดูนะฮะ เส้นทางที่ผมไปเมื่อวานนี้ เดี๋ยวดูดิ แล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังอัดคลิปนะครับทุกท่านใครอยู่ตรงนี้เข้ากล้องหมดเลย
โยเป็นงานเป็นการ
เอาไงพ่อยังไงคุยเลย
รถยนต์นั่นน่ะ ถ้ากุญแจเบาออกมานะมึงเปิดมึงปิดกรุ๊ปนะมันก็ล็อกแล้ว
ใช่รุ่นนี้ล็อกไม่ได้ รุ่นนี้ล็อกไม่ได้มันมีชิป <laughs> รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ล็อกไม่ได้ถ้ามันมีกุญแจอยู่ข้างในมันจะล็อกไม่ติดเลยมันมีชิปอยู่
เราเกิดเปิด เกิดเอาว่างกันไปดู
ต่อให้วางอยู่ตรงนั้นมันจะล็อกไม่ได้ถ้าเรากดปุ่มปุ๊บมันจะเด้งแล้วรถออกเลย ประตูเปิดได้ทันทีเขาเรียกว่ารีโมทอยู่กับตัวมัน
ก็ลองส่องดูดิส่องใกล้ๆส่องไปเจนะ
ส่องยังไงส่องแล้วเมื่อวานผมลองไฟแล้วผมลองใช้ไฟแล้ว
ญาติพี่น้อง ใครเก็บประแจ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตก่อนคนนี้คือน้ากงของผมเองน้าแท้ๆคือน้องชายของแม่นะครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตน้ากงด้วยขอถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้ลงช่องแดกเด้อนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานว่ากุญแจหายจะแก้ปัญหายังไงโอเคไหมครับ
โอเค
นี่นะผมเองต่อไปคุณจะได้เห็นเขาอยู่ในช่องตลอดว่าไงแม่ว่าไงเคลียร์เลย
ไปบนไปแก้บนก็
บนแก้บน ไม่บนแล้วหาอย่างเดียวตอนนี้ เอางี้เดี๋ยวบุญมีพ่อสรุปพ่อเอาไงแผนนะเดี๋ยวก่อนคุยก่อน พ่อจะไปหาก่อน แล้วทีนี้พ่อ
ทำมาแล้วจะไปบอกผู้ใหญ่ประกาศ
ฮะแผนที่สองคือไงเดี๋ยวมานี่ก่อนคุยก่อน พอแผนแรกพ่อจะขี่รถตามเส้นทางไปใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเขาเก็บได้ไปแล้วละถ้าหากว่ามันร่วงจริงเพราะว่ามันใหญ่เท่านี้
แล้วถ้าหาไม่เจอพ่อจะแก้วิธีนี้ยังไง
ขอให้ผู้ใหญ่ประกาศลองดู
ให้ผู้ใหญ่ประกาศดู
เผื่อมีคนเก็บได้เผื่อมีคนเก็บได้แล้วให้เขา1,000
ให้1,000เลยใช่ไหม สปอร์ตจริงๆเลยแล้วใครให้ตังค์
ก็ไม่รู้แล้ว
พ่อเป็นคนให้หรือผมเป็นคนให้1,000อ่ะ
อ๋อมันมีปัญหาหรอกเงินพันนะ
<laughs> เฮ้ยวุ่นวาย คือวันนี้ผมหาทั้งวันจริงเครียดจริงๆเลย คือเมื่อคืนนะพ่อ ผมก็หานะเนี่ยเมื่อคืนน่ะลองเอาไฟฉายปิดไฟทั้งหมดบ้านเลยนะ ผมปิดไฟหมดบ้าน แล้วใช้ไฟฉายส่องเพื่อจะได้มองเห็นชัด หาหมดทั้งตู้ข้างในข้างนอกไม่เคยเจอ
วานถือนี่ไปวางไว้โต๊ะให้แมวด้วย
นี่อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
วานถือไว้ของแมว วานถือไปวางไว้
อ๋ออันนี้เป็นข้าวเที่ยงของคุณแหมวเขาใช่ไหม
รถหัวเทียนหมดเขานี่เนาะ
คือตอนนี้รถคันเก่าพ่อหัวเทียนบอร์ดที่เอาไปที่ผมมาขับรถไป3ล้อมันนั้นใช่ไหม อันนี้เขากำลังยืมรถของญาติพี่น้องกันที่มาเที่ยวที่บ้านนะครับ ไปละ เครียดจริงๆเลย เนี่ยพ่อมันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะถ้าพ่อจะหา
โอ้ยเขาเก็บได้ไปแล้วปะเนี่ย
มันกระดงกระดอนไปแถวนี้เลยไง
เจ้าของมันอยู่เนี่ยข้าวอ่ะ
คุณแมวนี่ข้าวเอาไง ใช่ไหม ขากลับก็คือก็โทรบอกผู้ใหญ่บ้านประกาศ ภายในวันพรุ่งนี้เด้อไม่งั้นช่างกุญแจจะมาแล้วนะ
นี่เอาไปแล้ว
เอาเดี๋ยวเอาข้าวดิงั้นนะ
เอาวางไว้นู่น
เดี๋ยว พาสาวติดปีกงานนี้เป็นงานแล้วสมัย
มึงจะไปไหนเนี่ย
เอาไปก็มึง
เป็นงานแล้ว บุญมีพาสาวขึ้นซ้อนท้ายรถ งานนี้เดี๋ยวสมัยมีเครื่อง เอาเว้ย พ่อผมมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ให้แกไปตามหากุญแจ ดูที่ได้เปล่าพ่อ
ไม่เห็นหรอก
เป็นไง
ขนาดนี้แมวเดินนี่เขาขี่รถคอยช้าๆมันถ้ามันล่วงไอ้ตรงนั้นนะมันเตี้ยนคนเห็นแล้ว
ไล่ดูหมดแล้วตลอดเส้นทางที่ให้พ่อไปขี่ที่ผมขับไปรถเมื่อวานนะ สรุปไม่เจอ
ไม่เจอ
แล้วพ่อได้ประกาศบอกผู้ใหญ่ไหม
ผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่ไม่อยู่
ไม่อยู่อีก โอ้ยเซ็ง
บอกผู้ใหญ่ไม่อยู่
ก็เลยไม่ทีนี้ไม่รู้จะให้ใครไปบอกประกาศละเนาะ ต้องฝากแมวไปแล้วมั้ง
ไม่ได้ต้องไปเองมันไม่ใช่ของง่าย การรับประกาศนี่มัน ต้องไปตัวเราเอง
เครียดเลยไหมแม่ เครียด
ออกไป ตรงนั้นตรงนี้
ไปบุญนะ
ไม่ส่องในดูในรถเหรอ ส่องดูในรถเหรอประแจมีในรถหรือเปล่า
ก็ลอง
ที่ต้องบิดเนี่ย ส่องดูแล้ว
รถตัวนี้ไม่ต้องเสียบ มันแค่มีรีโมทอยู่กับตัวผมก็บิดคันสตาร์ทได้เลย
น้องบ่กินข้าวแมว
ก็เครียดก็สรุปแล้วหาไม่เจอเพราะว่า แผนก็คือว่า
มันอันใหญ่เท่านี้มั้ยเนี่ย
นะนั่นแหละประมาณนั้นเลยแมว
ก็ตรงนู้นนะ
ประมาณนี้แต่สีดำๆ
มันเป็นนูนๆอ่ะ
และนี่ก็คือน้องแหมวนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตคุณแหมวขออนุญาตถ่ายด้วยแล้วกันนะขออนุญาตถ่ายแล้วลงช่องแดกเดอร์เด้อ
แต่เขาเดินนะเขาเดินหานะเว้ย
นี่ ขออนุญาตนะฮะคนนี้
เดินหาแต่ทางแยกเลย
นะฮะ
เดินไปทุ่งนาหน่นแมวอ่ะ
น้องแหมวก็ไปช่วยค้นหา คือว่าตอนนี้
มันไม่ได้ขี่รถ
คือความจริงเรามีโปรเจกต์ไงว่าใครหากุญแจเจอให้พ่อเนี่ย ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านพอดีผู้ใหญ่ไม่อยู่ กะว่าไปให้แจ้งผู้ใหญ่บ้านถ้าชาวบ้านคนไหนเก็บได้ เราจะให้ 1,000 บาทนะฮะ มันจะเป็นโลโก้สีตัว S แหมว ถ้าแหมวหาเจอก็จัดไป 1,000 บาทว่ามันหายไปไหนถ้ามันไม่อยู่ตรงนั้น
ลืมไว้ในบ้านหรือเปล่า
ก็ค้นหมดแล้วเนี่ย ค้น 3-4 รอบเมื่อกี้ยังเดินไปค้นอีกแล้ว คือเมื่อวานค้นมาทั้งวันอยู่แล้วมีแอดน้อยมาช่วยค้น แล้วก็เมื่อคืนลองปิดไฟทั้งหลังเลยลองไปฉายส่องดู เพื่อจะได้หาชัดขึ้น ก็ไม่เจอเมื่อเช้ากลางวันเอาอีก เดินหาอีกคือมันสงสัยของมันอะเนาะ
อืม
ความจริงเนี่ยอย่างที่บอกว่าตอนแรกลองติดต่อไปที่ศูนย์ละศูนย์รถอะ ก็สรุปแล้วนะ เฉพาะเรื่องกุญแจทั้งหมดเนี่ยเขาเก็บเขาเอาประมาณ 4,800 รวมอะไรผมตีเท่าเลขกลมๆ 5,000 แต่เราต้องเสียค่ารถยกไปอีก ยกรถเราไปให้เขาที่ศูนย์เนี่ยอันนี้ถามค่ายกรถนี่ก็น่าจะ 2,000 ถึง 3,000 มันไกลไง มันประมาณ50กว่าโลไงนะไปตัวเมืองนะครับ
รวมแล้วเป็นหมื่น
แล้วทีนี้ ถ้า มันจ่ายเยอะขนาดนั้นก็เลยคิดว่างั้นโทรหากุญแจที่บริษัทไอ้ร้านกุญแจข้างนอกไอ้ร้านข้างนอกเนี่ยก็เห็นบอกแล้วว่าประมาณ
บ่ได้
2,500 ผมโทรไปถามแล้วเขาจะขับมาที่บ้านแล้วมาทำให้เลย นะอันนี้เป็นร้านที่เพื่อนแนะนำมานะ แต่ตัวนี้ผมก็เลยคิดว่าเงิน 2,500 มันเยอะใช่ไหมหมายถึงว่า ไอ้ผมยอมเสียให้ได้อยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดพ่อแม่หาได้ผมยก
ลงไปในมานาน
2,500 ให้แม่แต่ถ้าชาวบ้านหาให้ได้เราให้เขาไปเลยนะ 1,000 บาทอันนี้เดี๋ยวรอดูเวลาก่อนเนี่ยดูอีกสักวัน 2-3 วันเดี๋ยวรอให้ผู้ใหญ่เขาประกาศก่อนเผื่อมีคนเก็บได้นะเราก็อยากให้เงินเนี่ยมันได้อยู่แถวๆพ่อแม่หรือไม่ก็ชาวบ้านแถวนี้ไปก่อนนะ ฮะแต่ถ้า ให้เวลาแล้ววันถึง2วันยังหาไม่ได้ก็ต้องพึ่งช่างกุญแจแล้วครับงานนี้ นะฮะช่างกุญแจก็จะขี่มาจากในเมืองเลยซึ่งมันทำให้เราเห็นบอก 2,500 นะ อันนี้ผมก็ต้องถามให้ชัวร์ด้วยเดี๋ยวมีการขึ้นค่าราคาอะไรกันอีกหรือเปล่านี่เนาะ มันก็จะเป็นปัญหาได้ เฮ้ยอันนี้พิศวงมากเรื่องนี้มันหายไปได้ยังไงนะ ขี่ตามหาก็ไม่มีเพราะเมื่อวานผมก็ว่าผมใส่กระเป๋าคนละตัว และไอ้กุญแจสำรองเนี่ย10 ปีเนี่ยเคยเก็บมาดีมากที่สุดอยู่แล้วอยู่ดีๆวันนี้หาไม่เจอ ขนาดกุญแจแม่ ขนาดกุญแจแม่ยังเจอเลยกุญแจมอเตอร์ไซค์สำรองอ่ะก็เก็บไว้ในตู้
มึงลองโทรถามตะคำที่เขาเห็นไหมเขาไปนา
ลองนึกสินึกว่ามาจากนู่นแล้วอ่ะเฮาถอดกุญแจแล้วอะเฮาเอาไว้ไหน นึกแบบเนี้ย
เนี่ยนึกแล้วเมื่อวานนึกแล้วว่าหลังจากกลับมาจากบ้านแอดน้อย แล้วจอดรถลงประมาณ 2 ทุ่ม แล้วเดินแล้วเอากุญแจวางไว้บนโต๊ะ
นั่นแหละมีแต่คำคนเดียวล่ะที่เที่ยวไปเบิ่งน้ำ เพราะแกยันเขา
โทรหาป้านันดิ
อืม
แล้วก็ลุงคำ
มีแต่คำกับตาแดงอะนะ มุ้ยบ่ได้ไปดอกทางไปนั่นนะ
ไม่ เดี๋ยวโทรเอง
เพราะว่าทางมันยาก
เออ ว่าแล้วเอาเลย จัดเลยแม่มา โทรเลย ไม่ แต่เขากลับคนละเส้นกับเรา แต่แกก็มีอยู่เส้นทางเดียว
ไปทางบ้านตาบุญแล้วเลี้ยวหันรถกลับใช่ไหม ได้เลยเมื่อกี้
ไปตรงนั้น
กลับมาทางเดิม
โอ้
เดี๋ยวถ้าตาคำเจอ ตาคำฟลุกได้ 1,000 เลยเนี่ย งานนี้แจกเลยนะ เดี๋ยวโทรแป๊บนึงฮะ ตอนนี้กำลังโทรอยู่นะนี่ เปิดลำโพงก่อน จะรับไหมเนาะเนี่ย ท่านจะเป็นผู้โชคดี โชคดีหรือเปล่า ฮัลโหล ป้านันหรือลุงคำคะ ป้านันเหรอ
ถามลุงคำดิ
เออ มาถามลุงคำ เมื่อวานมีเห็นไอ้กุญแจกลมๆแถวนั้นบ้างไหม
วันที่ไปน่ะ
วันที่ผมไปเจอเขาที่นา มันจะเป็นเหมือนรีโมทเล็กๆอ่ะ
ตามทาง ตามทางไปนา
ตามทางไปนาแหละ พอดีผมไม่รู้ว่าทำหล่นหรือเปล่า แต่ถ้าหาเจอผมให้ 1,000 บาท ถามเขาว่าเขาหาเจอไหม เขาอยู่ตรงนั้นไหม อยู่เหรอ เดี๋ยวขอคุยเขาได้ไหม
เออ ไปบอกว่าเขาหา
เออ ถ้าเห็นไหม
เออ มันไม่เห็นเนาะ
ก็เขาโหลแล้วทำไมไม่คุย
ฮัลโหล ลุงคำ ลุงคำ เมื่อวานผมไปทำคลิปที่นาเนาะ ลุงคำเห็นอะไรบ้างไหมเมื่อวานก่อนอะ เห็นเนาะ จะเป็นไอ้กล่องดำๆเล็กๆอ่ะ เล็กกว่าโทรศัพท์อ่ะ มันเป็นกล่องรีโมทไอ้กุญแจรถผม
มันหาย เห็นไหม
เออ มันหาย คือถ้าเจอเอามาให้หน่อยเด้อ ถ้าเจออะผมให้ 1,000 บาทเด้อ เออ แต่ไม่เห็นเลยใช่ไหม
ไม่เห็นนะ
โอเค แต่ถ้าเกิดลุงคำไปนาบ่อยๆ ก็ลองดูให้หน่อยเด้อ
ยังไม่ได้สังเกตดูด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะไปลองไปดู
โอเค โอเค ถ้าเกิดไปนาก็แวะดูเด้อ ถ้าได้เอามาเลย ให้ค่าเจอ 1,000 บาท บอกชาวบ้านด้วย เมื่อกี้ให้พ่อไปที่ไอ้ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่ไม่อยู่ ว่าจะให้ประกาศบอกซะหน่อย งั้นตามนี้เด้อ โอเค ขอบคุณมากครับ เครียด
ขาสั้นหรือขายาวที่ใต้ไปไหน
ก็ขายาวแต่เป็นตัวใหม่ คือกลับมาจากบ้านหมาน้อยเนี่ย
แล้วจกมา จกในกระเป๋าดูยัง
อีนี่นึกไม่ออก ไม่ ตรงนี้ดูหมดแล้ว ไม่มีเลย เป็นปริศนามาก
มันโต๊ะบัญชีไปบ้านหมาน้อยเปล่า
หาแล้ว บอกให้หมาน้อยหาแล้ว มันบอกว่าค้นหาหมดเลย
เพราะว่ามันต้องแกะออกตั้งแต่อยู่นู่นน่ะ
ใช่
แกะออกดอกนึงอ่ะ เพราะว่ามันก่อนมอเตอร์ไซค์
นั่นแหละบอกแล้วเมื่อคืนแอดน้อยบอกว่าหาแล้วค้นเพราะจัดเรียงใหม่เลย หมดสิทธิ์
มันจะเป็นดอกกุญแจ
ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่โต๊ะบัญชีของแอดน้อย
เพราะว่ามัน
หมายถึงตัวเก่านะ
มันมีแต่ดอกกุญแจ
เพราะว่าเมื่อก่อนอันนั้นมันอยู่ที่บ้านที่ร้านค้าเก่าไง
มันจะมีห่วงมันจะมีห่วงห่วงเดียวมันไม่มีพวงหรอก
นั่นแหละ หมดสิทธิ์เลย
มันต้องเอาไว้ไหนตรงไหนตรงนู้น
พูดถึงถ้าหาว่าเจอก็
รวมอยู่กับพวงกุญแจ
มันคือหมายว่างี้มันเป็นเรื่องแปลกไง คือมันสงสัยนะของเวลามันหาไม่เจอ เหมือนแม่น่ะหาไอ้ตัวนั้นไม่เจอไอ้ตัวลู่วิ่งอ่ะสุดท้ายมันเพิ่งมาเจอ เจออยู่แถวนั้นแหละ แต่นี่ก็ค้นหมดแล้วตรงไอ้โซฟาตรงซอกตรงอะไรเนี่ย มุดดูหมดเมื่อคืนเมื่อกี้ก็ดูอีกอะพ่อไปผมก็หามันสงสัยไง
แต่ที่ไปนานะแต่ไปนาเนี่ยมันก็มีโอกาสหกเลี่ยได้เพราะว่าเราขับรถมอเตอร์ไซค์นะเราก็กลัวมันหกล้มมั่งแล้วทุลักทุเลไปอ่ะ
ไปจุดธูปบอก
มันก็กระทอกกระแทกมั่งมันก็มีส่วน
เออ
บอกถ้าเจอจะให้หัวหมูหัวนึงว่างี้ นะหลวงพ่อชินราชอยู่ในบ้าน
เออไปจุดธูปบอกเอ้ย
ดลบันดาลให้เจองั้นอย่างนี้
พระพุทธชินราชแน่นอนแล้วเราก็จุดบอกเลยก็ได้นะ
จุดธูปบอกเลย
เออไม่ยากอะไร
พอเจอเราให้หัวหมูหัวนึง
สามดอก
เดี๋ยวก็ต้องลองดูกันต่อไปแล้วอากงมีความคิดเห็นยังไงเรื่องนี้
น่าไปจุด
โอเค
บอกพระพุทธชินราชแล้ว
มีความคิดเห็นยังไง
จุดธูปจุดเทียนบอกเขาอย่างพ่อว่าเนี่ย
ขอเจอ
พระพุทธชินราชแน่นอนอยู่แล้ว
พอเจอแล้วจะเลี้ยงหัวหมู
เลี้ยงหัวหมูเลยเหรอ
หัวนึง แค่นั้นแหละ
แค่นั้นนะ ไป
เขาบอกให้ส่องกล้องมาทางนี้
ส่องกล้องไปทางนู้นเหรอ อยู่ไหนผมส่องไว้นะ อย่านะผมมีกล้องนะ ตอนนี้กำลังทำคลิปเลยเนี่ย ลุงแดงได้ไปนาเปล่า คือผมทำพวงกุญแจเป็นลูกเดียวดำๆกลมๆเลย หายบริเวณจากนี่ไปนาผมไปหลังทางบ้านตะบุญน่ะ ถ้าเจอผมให้ 1,000 บาท ตอนนี้จะให้พ่อไปประกาศบอกไอ้ผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่เมื่อกี้
ไปไม่ได้เหลียวดู
นะ
รีบไปเมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อเช้าไป แต่ไม่ได้เหลียวดูใช่ไหม
เขาไม่เหยียบไปแล้วหรือ
อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผมแนะนำนะครับ นี่คือลุงของผมเอง คือลุงแดง หน้าตาหล่อไม่แพ้อากงเมื่อกี้อากงเป็นน้องชายแม่
หล่อกว่าเปล่า
หล่อกว่าว่ะ ทีนี้นี่คือลุงแดงเป็นพี่ชายของแม่ ส่วนคนเมื่อกี้น้องชายของแม่ โอ้โห วันนี้อยู่กันครบเนาะ นี่คือลุงแดงนะฮะ ก็คือว่าเป็นแฟนของป้าแป๊วนะ ที่คุณเห็นเนี่ยนะฮะ แล้วทีนี้ลุงแดง ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตลุงแดงนะ ขออนุญาตถ่ายลุงแดงลงช่อง YouTube แดกเด้อในทุกๆวันเลยนะ โอเคไหมครับผม โอเคนะ ต่อไปนี้ลุงแดงเข้ามานี้เข้ากล้องแน่นอนนะฮะ เป็นตัวละครเด็ดในช่องเรา <laughs> ทุกเหตุการณ์ นี่คือลุงแดงที่พ่อเคยเล่าให้ฟังว่า พ่อพาไปโรงพยาบาลบ่อยมาก จนพ่อไปเดาเลขรถแก 56 ไง แกเดาแล้วหวยถูกอีกงวดนั้นไง โอ้โห นี่คือลุงแดงที่หลายคนถาม เพราะว่าแกตอนนี้ลุงแดงเป็นป่วยเป็นอะไรมั่ง
ไอ้หัวใจมันเต้นไว
หัวใจเต้นเร็วเกินไป แล้วเขาบอกไหมทำไงให้มันเต้นช้าลง
เขาให้กินยา
ให้กินยา ถ้าอย่างนี้ ถ้าเราจะไปเที่ยวคาราโกงคาราโอเกะไม่ได้ใช่ไหม มีเด็กๆมานั่งข้างๆ
โอ้ย
ได้ไหม เขาให้ไหม ห้ามเลยนะ คือถ้าเราไปมันจะเต้นเร็วกว่าเดิม ใช่ป่ะ
กินเขายัง ของเขียวเขายังไม่กินเลย มะม่วง ผัก
อ๋อ
มะละกอ ผักสีเขียวเนี่ยเขาไม่กิน ปลาก็ยังไม่กินเลย
กินยาก
กินยาก
เหมือนบุญมีเลย บุญมีก็เป็นโรคหัวใจ
ทีนี้เขาเลย
แม่แอดน้อยก็หัวใจ โอ้โห มันมาง่ายในโลกนี้เนาะ
โอ้ วันนั้นนึกว่าตายแล้ว
เหรอ เดี๋ยวจะเพิ่งเล่านะ เรื่องนี้เอาไว้คลิปต่อไป มันต้องมีทีเด็ด เรื่องนี้เป็นเรื่องกุญแจหาย <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้า โอ้ย ค่อยมาสัมภาษณ์ลุงแดงว่าชีวิตเขาเกือบไม่รอดเพราะอะไร เดี๋ยวฟังกันครับผม สวัสดีครับ
อย่ามาเล่น อย่ามาเล่น อย่ามาเล่น